วันเวลาที่ผ่านไปอย่างอืดอาดมือขวาจ่าซ้อนเกือบหายเป็นปกติแผลเป็นยังเป็นสีแดงอ่อนๆพิมพ์มักมองมือนั้นอยู่เสมอๆมันเป็นเครื่องเตือนใจให้ระลึกอยู่ตลอดเวลาว่ามือนี้เองได้ร่วมต่อสู้อย่างโชกโชนในฐานะเพื่อนตายของพี่ชายหล่อนมีความกระปี้กระเป๋าตลอดเวลานับแต่คืนวันนั้นผ่านไปแล้วซ้อนเองก็ไม่ได้แสดงท่าทีก่อความกระดากกระเดื่องแก่พิมพ์เขาทำตัวใกล้ชิดกับหล่อนก็จริงแต่เป็นกิริยาอาการกันเองนุ่มนวลและเอาอกเอาใจไม่มีชั้นเชิงชู้สาวปะปนอยู่แม้แต่น้อยเหล่านี้สร้างความนิยมและนับถือให้แก่หญิงสาวมากยิ่งขึ้น ในที่สุดตาหย่อยก็เอาข่าวชวนสงสัยและต้องขบคิดกันพักใหญ่มามอบให้แกได้กล่าวว่าการพบปะกับกาหลงนั้นทำให้แกได้รู้เรื่องราวภายในครอบครัวในหงมากยิ่งขึ้นผัวเมียเกือบไม่มีเวลาพบปะกันเลยนางเมียซึ่งยังนอนสมเพราะฟื้นไข้ใหม่ๆก็ไม่มีความปรารถนาที่จะเห็นหน้าผัวและผัวก็เต็มไปด้วยความงุ่นง่านทะยานใจเอ็ดด่าทอตลอดทั้งวันตาหย่อยเล่าต่อไปว่ากาหลงชวนตาหย่อยไปด้วยกันและบอกว่าไปหลายวันตัวของนางเองเป็นหญิงไม่กล้าไปคนเดียวก่อนที่จะพูดนั้นกาหลงได้ถามว่าตาหย่อยเป็นคนกล้าหรือคนขลาดข้อนี้ตาหย่อยได้สบถสาบานต่อสรรพสิ่งทั้งหลายว่าตัวแกนั้นเพราะความเป็นนักเลงเพราะความกล้านี่เองถึงกับติดคุกเดี๋ยวนี้เลิกเสียแล้วแต่การที่คนเราเลิกเป็นนักเลงนั้นไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนวิญญาณอันห้าวหาญเยี่ยงชายชาตรีได้เพราะฉะนั้นแม้ว่าวัยของแกจะมากสักหน่อยแต่ก็เปี่ยมไปด้วยเลือดของการต่อสู้พร้อมทั้งวิญญาณสุขุมคัมภีรภาพสามารถรู้ฤกษ์ยามสามารถยังเหตุการณ์อันคับขันด้วยน้ำใจอันเยือกเย็นว่าควรทำอย่างไรสามารถกำหนดแผนการทางหนีทีไล่ได้อย่างรวดเร็วตาหย่อยได้ทำให้กาหลงเชื่อโดยสนิทใจว่าแกรักกาหลงมากและเรี่ยวแรงของแกก็ยังใช้การได้ดีข้อนี้กาหลงได้พิสูจน์ด้วยตนเองอย่างอายๆมาแล้วนานโขอยู่ฉะนี้ชายชราจอมเจ้าคุกผู้มีเชิงรักมากหลายสำรับก็สำทับลงมาด้วยคำสาบานกาหลงก็เชื่อสนิท แกว่า มันก็ยังไม่ได้บอกกูว่าชวนกูไปไหนไหนว่าไปกันหลายวันไม่มีทางจะเก็บเอามาสงสัยกันมั่งดอกเหรอ แฝงถามยังเอาการเอางานตาหย่อยเล่าว่าตัวแกนั้นได้กอดจูบไปพลางลูบไล้ไปพลางก็เพื่อปลุกใจคุณนายสาวแก่เถิมคนนั้นเราอ้างเอาชั้นเชิงของนักเลงขึ้นมาสำแดงเป็นเหตุเป็นผลว่าขึ้นชื่อว่านักเลงแล้วเขาต้องรู้กันว่าจะไปทำอะไรจะได้มีแผนการหรือไม่ก็กำหนดแผนการไว้หลายๆอย่างถ้าจะชวนไปแบบคนตาบอดโดยไม่ให้รู้เรื่องราวอะไรเสียเลยนั้นนักเลงเขาเปรียบเหมือนเดินหลับตาแล้วเข้าคุกอย่างนี้แกไม่ชอบมันว่าตาหย่อยเล่าต่อมันว่าคุณนายเขาว่านไปพบใครคนหนึ่งให้เอาหนังสือไปให้แล้วตัวคุณนายยังรางวัลเขาด้วยแหวนเพชรเม็ดหนึ่งขาวจวกหากไม่เห็นแก่มึงกูจิกมาแล้วหากไม่เป็นแม่กาหลงกูถีบลงน้ำเสียนานแล้วเหมือนกัน ใครคือคนคนนั้นคนที่กาหลงจะเอาหนังสือไปให้และคนคนนั้นต้องเป็นผู้ที่มีความสำคัญและลึกลับทำไมนางกาหลงจึงกลายเป็นผู้เดินหนังสือในเมื่อนางเนยมีคนสนิทกว่าเพราะเพิ่งรู้จักกาหลงใหม่ๆแล้วทำไมถึงได้รางวัลกันอย่างขนาดหนัก เสือเผื่อนข้อนี้ไม่มีใครสงสัยเลยการที่ใช้นางกาหลงวางใจนางกาหลงเพราะนางได้รู้ความลับเมื่อคราวนางเนยเพ้อขณะเมื่อความร้อนขึ้นสูงและนางกาหลงได้แสดงความเห็นอกเห็นใจหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันโดยจิตใจเกือบจะต่ำเหมือนกันเพราะถ้ากาหลงไม่ใช่คนมีใจต่ำสักหน่อยไฉนจะได้ชายชรานักเลงผู้ไม่ทำกินคนนี้เป็นผัวสำบำเรอผัวด้วยเงินทองทั้งที่ตนเองก็เป็นคนมีอันจะกิน ไปลุงหย่อยไปได้แล้วทำเซ่อที่สุดเท่าที่จะเซ่อได้อย่าลืมข้อนี้นะสอนบอกหวั่นใจอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นอะไรแฝงถามกลัวจะไม่ได้กลับมาหิมตอบแทน คราวนี้ตาหย่อยไม่ได้โกรธเคืองแต่กลับสารภาพกลัวอย่างไอ้หิมมันว่า อย่าเข่าไปหน่อยเลยใครเตือนสติแกไม่รู้จักเสือเพื่อนเลยนี่เพื่อนมันรู้จักกู แกใหญ่มาจากไหนฮะอาจารย์แกใหญ่มาจากไหนเที่ยวเจ้าแฝงสงสัยอย่าอย่าเชียวนะตาหย่อยตวาดเสียงแหลมเรื่องใหญ่ขอมึงอย่าพูดพูดไม่ได้เป็นอันขาดยังไงยังไงมึงต้องสำนึกอยู่ว่ากูก็เป็นอาจารย์มึงอยู่ไอ้ลูกศิษย์มิ่นครูหน้าไหนหน้านั้นเจ๋งทุกราย โปรดเธอตาหย่อยแฝงว่าอาจารย์ก็เป็นคนมีปากปากก็เหมือนปากคนอื่นแต่ความคิดฉลาดล้ำเสียแรงคุยกับแม่กาหลงเป็นวักเป็นเวรว่าเป็นนักเลงขนาดใหญ่เหลือหลายปากของเราเป็นเอกเลขเป็นที่โลเอาปากอย่างเดียวถมเทไปแล้วการไปนี้ก็ได้ประโยชน์กับงานเราอย่างจรณัยไม่ถูกข้ามองเห็นเหมือนกันว่าหากไปเจอไอ้เผื่อนจะได้รู้ว่าการนัดหมายของมันเป็นอย่างไรมันจะพบกันที่ไหนไอ้จดหมายฉบับนั้นมันต้องนัดอะไรกันอย่างหนึ่งคือนัดพบพอเรารู้จุดนัดพบมันอยู่ที่ไหนที่นั่นก็เป็นจุดตายของมันอ่าและไอ้เผื่อนนะอาจารย์ข้านี้ก็เป็นคนธรรมดาซ้ำยังเด็กกว่าอาจารย์มากมายนักสมมุติเอาว่าการไปคราวนี้ถ้าอาจารย์กลัวแรงรัศมีไอ้เผื่อนเอาไอ้แฝงไปด้วยอีกคนก็ยังได้เวลามีเรื่องถึงตายแล้วอาจารย์เอ๋ยผิวหนังอาจารย์จะระคายก็ต่อเมื่อไอ้แฝงตายก่อนเท่านั้นตายแบบไอ้น้อย ในดวงตาของอาจารย์หย่อยเป็นประกายวาวไปด้วยความรู้สึกอันแรงกล้านักเลงเก่าร้องออกมาเบาๆงั้นกูไป แต่นี่ข้าคิดได้แล้วไพรร้องบ้างเอาอย่างนี้เป็นไงแฝงเอ็งไปด้วยอีกคนหนึ่งอ๋อกูไปเด็ดเดี๋ยวก่อนไอ้แฝงไม่ดีตาหย่อยมีความเห็นต้องไอ้กิ่งเพราะไอ้กิ่งทักกูวันนั้นอ๋อ จะเป็นกำนันให้เขาเรียกไอ้หน้าต้มหมูใช่ไหมเออเมียกูยังคิดว่ากูเป็นกำนันสมัยโน้นแต่มาตกยากเขายังคิดอย่างนั้นอยู่ไปเถอะไอ้แฝงห้าวนักไอ้หิมก็ปากหมาเห่าไม่หยุดตลกส้นตีนไอ้หิมมันไม่เลือกวิกไอ้กิ่งดีกว่ามึงไปกับกูไอ้เรื่องตีลันฟันแทงอ่ะกูไม่คิดว่าจะมีหรอกไอ้กิ่งก็รู้ที่ต่ำที่สูงรู้การควรไม่ควรว่าแต่ไอ้กิ่งมึงจะไปกับกูไหม ก็อยากไปนะ <laughs> แต่กลัวอดตายอะดิกูใหญ่พอหิมขัดไอ้หิมตาหย่อยร้องเลิกกันทีไอ้กิ่งไปก็ดีเหมือนกันไพรออกความเห็น แต่กิ่งต้องระวังตัวหน่อยเพราะสมุนในแจ้งสองสามคนจำหน้ามันได้ไปกับตาหย่อยสักพักหนึ่งอันที่จริงก็ถูกต้องละเพราะที่นู่นไม่เคยมีใครรู้จักหน้าส่วนกิ่งเองไม่ต้องตกใจข้าจะให้เงินเองติดกระเป๋าไปก้อนหนึ่งให้เป็นที่สบายใจของเองส่วนอาจารย์ข้าเชื่อว่าแกกินอิ่มนอนหลับดีอยู่หรอกเพราะมีคนปฏิบัติไอ้แฝงมึงอยู่กับกูเรายังมีงานต้องเร่งร้อนทำกันในวันพรุ่งแบ่งไอ้กิ่งไปก็แล้วกันจำไว้นะกิ่งงานที่จะไปทำกับตาหย่อยไม่ใช่งานเล็กๆหากมันเกี่ยวพันถึงไอ้เสือเผื่อนเราต้องการตัวมันเท่ากับเราต้องการตัวไอ้หงเราทำบาปกับไอ้คนพวกนี้ยังทารุณเท่าไหร่ก็ตามแต่ยังเป็นกุศลขืนปล่อยมันไว้เท่ากับปล่อยให้ชีวิตของมันอยู่เพื่อทำลายชีวิตคนอื่นต่อไป ชีวิตเปล่าเปลี่ยวและผิดหวังของพิมพ์เมืองทองได้เปลี่ยนเส้นทางแล้วเหมือนตายจากฝันร้ายแล้วเกิดใหม่ความกระปี้กระเป๋าที่คืนมาทำให้เมืองทองสาวกระตือรือร้นที่จะล้างแค้นของสกุลเมืองทองให้เผ็ดร้อนอย่างที่สุด จุดมุ่งหมายของเมืองทองสองพี่น้องพุ่งเข้าหาในหงแซ่ริมพอเหมาะกับความมุ่งหวังของเสือร้ายที่มุ่งมายังพิมพ์ ในหงได้เลือกเอาหญิงวัยกลางคนผู้หนึ่งฐานะเป็นผู้มีอันจะกินที่ตลาดเมืองสิงห์เป็นสื่อเอาความเชื่อเอาความสามารถของหญิงผู้นั้นว่าช่วยทำให้พิมพ์ใจอ่อนและกลับมาหาเขาอีกวาระหนึ่งประการสำคัญที่สุดในหงเห็นว่าเป็นพันธะอันเหนียวแน่นที่จะยึดเหนี่ยวพิมพ์ไม่ให้ละไปเสียจากเขาได้ก็คือปากตลาดที่ลือลั่นไปทั่วทิศว่าเพราะในหงได้เสียเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทไถ่ตัวพิมพ์จากเสือเผื่อนเป็นผลให้พิมพ์ตอบแทนเขาด้วยความสมัครใจเป็นเมียและหล่อนก็ได้เป็นเมียเขาแล้วในราตรีที่เขาพาหล่อนออกจากกรงเล็บของเสือร้ายตัวนั้นข้อนี้แม้ตัวแม่สื่อเองก็เห็นพ้องด้วยว่าจะเป็นทางชักแม่น้ำทั้งห้าให้พิมพ์แลเห็นช่องทางอันถูกต้องของหล่อนเพื่อจะพ้นเสียจากข้อครหาทั้งปวง สตรีกลางคนผู้นั้นชื่อพริ้งเป็นแม่ไม้สามีเคยรับราชการปัจจุบันหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องด้วยลำแข้งจนมีฐานะดีด้วยการค้าขายฉลาดช่างพูดเป็นที่พอใจของนายฮงทุกอย่างทั้งปรากฏว่าไม่มีใครเกลียดชังนางเพราะนางเป็นผู้ที่รู้การอันควรและไม่ควร ผลประโยชน์ที่จะได้จากนายฮงนั้นมีอยู่ก้อนหนึ่งน้อยหรือมากสุดแท้แต่จะสำเร็จเพียงไหนแต่การที่นางพริ้งต้องกลำแดดเดินไปบ้านจากสีนั้นนายฮงก็ยอมเสียค่าเดินทางให้หากว่าสำเร็จจะได้งดงามยิ่งกว่าด้วยนางพริ้งได้กำหนดเส้นทางของตนไว้เรียบร้อยและรัดกุมเมื่อนางมาที่บ้านจากสีพริ้งแวะเวียนไปตามบ้านที่รู้จักเสียก่อนพลางจุดหมายอันสำคัญของนางไว้ด้วยการถามหาซื้อของในเชิงค้าเชิงขาย เที่ยงวันล่วงไปจะเข้าบ่ายนางแวะเวียนมาเยี่ยมพิมพ์ถึงบ้านคนทุกคนในบ้านหลังนั้นมีความระแวดระวังเป็นพิเศษไม่ว่าใครหากเป็นคนแปลกถิ่นแม้จะรู้จักกันก็ต้องสงสัยเขาไว้ชั้นหนึ่งก่อนถึงแม้จะเป็นการมองในแง่ที่ไม่ดีแต่ทุกคนก็ถือว่านั่นคือความไม่ประมาทหลายคนย่อยยับไปด้วยเหตุเช่นนั้นและมันจะไม่เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด จะกลับบ้านอยู่แล้วพริ้งตีหน้าสนิทแวะคุยบ้านนั้นบ้านนี้เสียอ่อนใจนึกถึงแม่พิมพ์ได้เลยแวะมาเยี่ยมได้เห็นผิวพรรณหน้าตาค่อยยังชั่วขึ้นบ้างพลอยดีใจไปด้วย ขณะนั้นไพรและเจ้าแฝงนั่งอยู่ที่นั่นด้วยต่างสงสัยอยู่ในใจว่าแม่พริ้งมาที่นี่ทำไมมาเยี่ยมหรือมาดูลาดเลาเพราะว่าแม่พริ้งเป็นคนใจกว้างขวางอยู่ตลาดเมืองสิงห์นั่นเอง แม่พริ้งพลางความได้ดียิ่งนักเรื่องที่พูดก็พูดถึงคนที่บ้านจักรีพูดถึงเนียนพูดถึงแม่ของเนียนว่าจะไปเยี่ยมอยู่เสร็จแล้วก็ถามถึงเรื่องงานศพพ่อแม่พี่ชายพิมพ์อย่างคนที่มีอัธยาศัยไมตรีต่อกันย้ำว่าหากทำศพเมื่อไหร่ขอให้บอกพิมพ์ก็รับคำเป็นอันดีแล้วก็พูดถึงเรื่องเคราะห์ร้ายของพิมพ์ถามเรื่องปากชาวบ้านว่าคนเหล่านั้นพูดกันถึงเรื่องนายฮงถูกจับอย่างไร ปากชาวบ้านไม่ว่าจะพูดอย่างไรมันก็ต้องพูดกันสองอย่างอย่างหนึ่งดีอย่างหนึ่งร้ายส่วนคนที่ไม่พูดอะไรเลยนั่นเป็นพวกที่เขาไม่อยากจะหาเรื่องเดือดร้อนมาใส่ตัวเพราะเรื่องของคนอื่น พิมพ์ก็อยากรู้ว่าปากชาวตลาดเมืองสิงห์พูดอย่างไรถึงตนบ้างจึงถามบ้าง แล้วเขาพูดอะไรถึงฉันบ้าง ที่ดีก็มีที่ร้ายก็มีนั่นแหละแม่พิมพ์เอ๋ยมนุษย์เรามัวแต่จะมานั่งฟังเสียงชาวบ้านแต่อย่างเดียวแล้วล่ะก็ไม่ต้องกินไม่ต้องนอนกันละเสวยแต่เรื่องร้อนใจ ขณะที่พูดแม่พริ้งก็ห่อหมากออกกินพิมพ์สบตากับน้องชายและแฝงทั้งสองจึงลุกลงไปข้างล่างทั้งที่เป็นที่พอใจของแม่พริ้งอยู่เหมือนกันแต่หารู้ไม่ว่าที่ทั้งสองหนุ่มลงจากเรือนไปนั้นเพราะความต้องการของคู่สนทนาของแม่พริ้งเอง พิมพ์หัวเราะยังขบขัน <laughs> ไอ้จะไม่เอาเสร็จเลยก็ได้คนเรามันต้องอยู่ด้วยกันเพื่อนบ้านเหมือนกันส่วนมากหากเขาว่าเราร้ายเราก็ไม่ฟังเสียงเลยเราก็ไม่รู้เขาเข้าใจเราอย่างไรเราเป็นคนร้ายคนไม่ดีอย่างไรถ้าร้ายฟังแล้วพิจารณาดูตัวเราเองว่าเป็นอย่างที่เขาว่าไหมก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองหากเขายอเราว่าดีเราอย่าเหลิงก็ดีกับตัวเราฉลาดเหลือเกินแม่ทูลหัวแม่พลิงป้อนคำหวานแล้วพุ่งเรื่องเข้าสู่เป้าหมายของตน ที่ตลาดเรื่องเสือเพื่อนไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่ไม่เหมือนแต่ก่อนแต่กลับไปพูดเรื่องเถ้าแก่กับแม่พิมพ์ เสียววูบเข้าไปในอกเหมือนถูกของแหลมทิ่มแทงแต่ชั่วพริบตาเดียวก็ตัดใจเสียเพราะทุกข์ระทมหม่นหมองมานานแล้วหวิดเป็นผีก็เพราะเรื่องนี้นึกถึงคำมั่นสัญญานึกถึงจุดหมายปลายทางของตนได้แล้วว่ามุ่งหวังอะไรพิมพ์เมืองทองก็เปลี่ยนสีหน้าด้วยอำนาจของความรู้สึกเป็นปกติขณะเดียวกันก็กำหนดอยู่ในใจจะให้แม่พริ้งคนนี้เป็นประโยชน์แก่ตนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เขาคงจะด่าฉันเสียยับเยินว่าเราก็ทำหน้าเศร้าให้ตายเถอะนะพริ้งแม้ว่าฉันยังไม่เป็นห่วงศพพ่อแม่กับพี่แล้วฉันไม่ขอให้คนเมืองสิงห์เห็นหน้าจะขอไปตายถิ่นอื่นคิดสั้นนักแม่ทูลหัวทำไมถึงไพร่ไปคิดอย่างนั้นเออใจคนเรามันคนละอย่างนะหากเป็นใจฉันเป็นตัวฉันแล้วก็จะเย้ยคนให้มันแสบไส้ไปทั้งตลาดเลยทีเดียว นะพริ้งคิดอย่างไรใจฉันไม่ใช่คนใจเผ็ดร้อนกลัวไปเสียหมดทุกอย่างมันยากคนเรามันต่างคนต่างใจแม้ว่าแม่พิมพ์จะคิดอย่างฉันแต่ก็ทำไม่ได้มันก็อีกนั่นแหละถ้าเป็นตัวน้านะจะทำอย่างไร พูดดีไม่ได้จะหาว่ายุแต่ว่าถ้าพูดไม่ถือเอาเป็นจริงจังละก็ได้ฉันถืออย่างนั้นคนเราอยู่หัวเดียวกระเทียมลีบเพื่อนพ้องก็ไม่มีจะปรับทุกข์กับน้องกับพี่หรือมันก็ผู้ชายทั้งนั้นจะมีความละเอียดละเมียดละไมอะไรมีแต่ความช่วยทรงเดชไปตามประสาผู้ชายข้อนั้นก็จริงอยู่ หากได้ฟังความคิดอ่านของคนอื่นบ้างบางทีว่าได้หรือคนเราอาจมองเห็นช่องทางดีกว่าคิดเอาเองคิดไปคิดมาเหมือนพายเรือในอ่างมันก็อยู่แค่นั้นเองก็ถูกอยู่ ทีนี้ว่าถึงถ้าเป็นใจฉันทุกวันนี้ลูกเล็กเด็กแดงมันเล่าลือกันไปหมดแล้วว่าในหงกับแม่พิมพ์เป็นอะไรกันไอ้เรื่องความเจ็บช้ำน้ำใจที่มีต่อคนที่มาสังหารพ่อแม่เรานะ่ะเก็บมันเอาไว้ให้ดีให้มิดชิดใครจะว่าหน้าอย่างหนึ่งอ๋อนั่นเป็นเรื่องของเราและเราก็ไม่ทำให้ใครเห็นอีกด้วยเอาสิเมื่อเป็นเมียข้าเป็นแต่เองจะให้อะไรข้าเราเงินที่ไปถ่ายถอนเรามาจากไอ้เพื่อนนั่นน่ะเหรออ๋อก็เป็นเรื่องของเจ้านี่เจ้ารักเจ้าหลงข้าเจ้าก็เสียได้ขนหน้าแข้งของเจ้าก็หาร่วงไม่ข้าก็ไม่ได้ไปวอนให้เองไปไถ่ถอนข้ามาเมื่อไหร่แต่เมื่อข้าเสียท่าแก่เจ้าแล้วเรื่องอะไรจะไปยอมเสียฟรีๆหากไม่มีใครรู้ใครเห็นรู้เห็นกันเพียงสองคนก็เป็นอีกอย่างแต่นี่มันปิดไม่ไหวเสร็จแล้วเราก็ต้องเลือกเอาทางฉลาดที่สุดได้เปรียบที่สุด ได้เปรียบอย่างไร แม่พริ้งเดินไปตามแผนของตนแต่ต้องการให้สิ้นสุดลงที่จุดหมายก็เมื่อโลกมันรู้แจ้งเห็นจริงแล้วแม่ทูลหัวเอ๋ยก็ให้มันจริงไปตามนั้นถ้ามันรักเราหลงเราเรื่องอะไรจะไปทำหน้าเศร้าให้เจ้าหอบหิ้วไปเหมือนกระจาดหรือตะกร้าหรือเหมือนนุ่นขนสิขนให้สมกับที่มันรักมันหลงขนไร่นาสาโทมาให้เราถึงมือเราเสียก่อนแล้วเผื่อเขาไม่ให้เรา เมื่อไม่ให้ก็ให้รู้ไปอย่างนั้นเราก็ไม่เอาเหมือนกัน พูดอย่างเป็นฝ่ายของพิมพ์เต็มที่พอรู้ว่าทางฝ่ายนั้นคงต้องให้อย่างแน่แท้ แล้วเราไม่รักเขาเราจะมีความสุขเหรอนะ ถูกความสุขมันไม่มีแต่ความจำเป็นมันมีนี่เราก็หาความสุขอย่างอื่นสิแม่พิมพ์เราก็เอาไอ้เงินที่เขาให้เรานั่นแหละตั้งเป็นรางวัลให้ใครแก้แค้นแทนศพพ่อศพแม่ไอ้เรื่องนี้เราต้องเงียบกริบเข้าไว้ แน่นอนพิมพ์คิดหากว่าเอออวยไปในเรื่องอาฆาตแค้นจะเป็นภัยแก่ตัวเองการทำตัวเป็นคนโง่ไม่เกิดความเสียหายฉะนั้นพิมพ์จึงเศร้าไปหน่อยหนึ่งแล้วพูดด้วยเสียงออดอ้อน ไอ้เรื่องนั้นฉันไม่คิดเสร็จแล้วน้องชายที่เหลืออยู่ดูเขาก็ควรจะเข้าวัดเข้าวากลัวกระทั่งเสียงนกเสียงกากลัวกระทั่งเสียงนกคู่ว่ามันเป็นนกผีฉันก็ไม่ได้นึกอะไรแล้วพระท่านก็สอนให้ฉันคิดแต่ว่าเป็นกรรมของคนเราแต่ปางหลังทำมาอย่างไรก็ต้องใช้เวรกรรมกันในชาตินี้ภพนี้ก็ถ้าอย่างนั้นลองแก้หน้าของเราสักทีให้อีพวกตลาดมันสะใจถึงยังไงฉันก็ยังสงสารเห็นใจแม่พิมพ์เพราะเรามันหัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันใครจะใจไม้ไส้ละกรรมทนมองความทุกข์หม่นไหม้ของเพศเดียวกันอย่างท้องไม่รู้ร้อนได้ลงคอถ้าสำเร็จแล้วก็แม่พิมพ์เอ๋ยทองให้มันแดงทั้งตัวเพชรให้มันสะพรั่งไปเลยนี่ไงคุณนายเมียเฒ่าแก่ <laughs> ว่าแล้วก็ทำเป็นหัวเราะเหมือนพลอยปลาบปลื้มไปด้วย เมียเขาจะได้มาแหกอกฉันปะไรละนะ ทันทีนั้นพิมพ์ก็จำได้ว่าแม่พลิงคนนี้คงรู้ความตื้นลึกหนาบางของครอบครัวของนายฮงเป็นอย่างดีเมื่อแม่พลิงเผยออกมาว่าเฮ้ยกับเมียหลวงคนนั้นน่ะเหรอมันกำลังเป็นไม้เบื่อไม้เมากันคนมันผิดกันสาวผิดกันสวยผิดกันเปล่งปลั่งผิดกันโอ้ยผิดกันสารพัดอย่างเรามันเป็นลูกผู้หญิงพิมพ์เมืองทองกลายเป็นคนขุดหลุมดักแม่พลิงเข้าเสร็จแล้ว มันไม่ใช่เรื่องของเราเขาจะหาว่าหน้าด้านสมซานไปหาเขาให้ได้รับความอับอายซ้ำแล้วซ้ำอีกอ๋อเรื่องนั้นไม่ต้องวิตกแม่พลิงโบกมือฉันจะช่วยฉันช่วยเองไม่หวังอะไรดอกหวังเอาบุญเอากุศลเท่านั้นเองมนุษย์เราช่วยกันในยามยากมันดีกว่าช่วยกันเมื่อมั่งมีสีสุขไม่ทุกข์ร้อนอะไร ก่อนแม่พิงจะลากลับไปได้อบรมสั่งสอนพิมพ์ไว้หลายประการถึงช่องทางที่จะต้อนนายหงให้อยู่มือแต่ความจริงก็เท่ากับแนะทางให้พิมพ์ตกหลุมเถ้าแก่หงมากกว่าแต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้ชั้นเชิงเสร็จแล้วว่าการที่หญิงกลางคนคนนี้แวะมาเยี่ยมนั้นเนื้อแท้มีจุดมุ่งหมายอะไร เมื่อพริ้งลากลับไปและรับปากว่าเมื่อมีเวลาจะลองถามความในใจของหงดูหากว่าพิมพ์มีโชคจะได้ครองสมบัติพัสถานของนายหงเมื่อไหร่จะเร่งรีบมาบอกไม่รอช้าเมื่อไพรเมืองทองฟังพี่สาวเล่าเรื่องเหล่านี้อย่างละเอียดละออเขาก็กล่าวขึ้นว่า ดีแล้วนับเป็นทางของเราที่สะดวกขึ้นอีกมากแต่แรกฉันคิดอยู่เหมือนกันจะทำอย่างไรดีไอ้หมอนี่ถึงจะเดินมาบรรจบพบกับจุดที่เราวางไว้ได้เดชะบุญมันมุ่งหน้าเข้ามาหาเราเองต่อไปนี้พี่พิมพ์ต้องเล่นละครฉากสำคัญที่สุดในชีวิตไม่มีฉากใดจะสำคัญกว่านี้อีกแล้วขณะนี้เรายังไม่หวังอะไรทั้งไอ้เผื่อนเราถือว่านี่เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของเรา สุดแท้แต่เองพิมพ์พูดแต่พี่นั้นบอกตรงๆเอาอย่างไรเอากันให้เล่นละครแบบไหนเป็นได้ทั้งนั้น สำคัญที่สุดสอนพูดอย่างรอบคอบ เราไม่เพียงแต่ระวังชั้นเชิงทางด้านไอ้หงเราต้องระวังเส้นทางเจ้าหน้าที่อีกด้วยงานของเราอยู่ระหว่างเขาควายกฎหมายไม่ยอมให้เราลงโทษคนผิดด้วยตัวเราเองดอก พิมพ์เมืองทองไปที่ตลาดเมืองสิงห์สองครั้งติดติดกันผิวพรรณที่เป็นน้ำเป็นนวลเครื่องแต่งกายที่พยายามจะให้สวยงามเสริมให้ความงามของหล่อนเด่นยิ่งขึ้นใบหน้าที่ยิ้มละไมเป็นเสน่ห์แก่สายตาของคนทั้งหลายพวกที่ตลาดซึ่งรู้เรื่องราวในหงกับพิมพ์พากันเห็นพ้องด้วยว่าการที่ในหงรักแม่พิมพ์แห่งบ้านจักรีคนนั้นเป็นการสมควรแล้วคนสวยคนงามที่ตลาดเมืองสิงห์จะต้องชายตามองการแต่งกายสวยงามใบหน้าอิ่มเอิบก็ดีเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากธรรมชาติหากแต่เกิดจากการฝืนอย่างสุดความสามารถของพิมพ์ฝืนความหวานอับอายฝืนเจ็บช้ำหน้ากากเป็นความสวยความหวานและรื่นเริงพิมพ์เมืองทองรู้สึกว่าความอดทนของหล่อนมีพลังสูงยิ่งขึ้นในชีวิตไม่เคยคิดว่าตนจะกลายเป็นคนตีได้หลายหน้าแต่ความผันแปรของชีวิตและความเป็นอยู่นี่เองที่ทำได้ทุกอย่างทำให้มันต้องเป็นไปตามสภาพของมันจุดมุ่งหมายของหล่อนยังอยู่ไกลแต่มันใกล้เข้ามาเพราะหล่อนกำลังเดินไปหามัน เมื่อครั้งแรกมาปะแม่พลิงหล่อนบอกว่ามาเยี่ยมคุณนายท่านผู้บังคับกองเอาของมาฝากท่านเพราะว่าท่านเป็นผู้มีพระคุณต่อตนกำลังจะย้ายครั้งนี้นางพลิงขยายอิทธิพลของนายหงว่า รู้หรือเปล่าว่าที่ท่านย้ายไปนี่นะเพราะน้ำมือใครไม่รู้ ก็เฒ่าแก่ของเรานั่นแหละแกวิ่งเต้นอย่างสุดเหวี่ยงเขาว่าคนของแกวิ่งเข้าไปถึงกรุงเทพเห็นไหมอิทธิพลสู้แกไม่ได้ตำรวจยังกระเด็นเลยคนเรามีเงินมันเนรมิตได้หลายอย่างนะ นายหงได้รับรายงานทั้งสองครั้งจากแม่พลิงว่าพบพิมพ์ที่ตลาดมาซื้อข้าวของกลับบ้านส่วนสภาพทางบ้านของพิมพ์เมื่อพลิงไปที่บ้านตาหย่อยกับเจ้ากิ่งไม่อยู่อยู่แต่แฝงกับไพรและสอนซึ่งไม่ได้ปะหน้าตากันถนัดเว้นเสียแต่ว่าจ่าสอนจะลอบมองจดจำหน้าตานางพลิงได้ฝ่ายเดียวหงจึงเชื่อตามคำบอกของพลิงที่ว่าก็ไม่เห็นมันมีอะไรคึกคึกมันกระจ่องของมันอยู่กันอย่างนั้นไปวันๆรูปร่างหน้าตามเป็นอย่างไรบ้างหงถาม เฒ่าแก่เห็นเขาก็หลงรักตายอยู่แล้วล่ะเด็กเขาแต่งตัวเป็นผิวก็ดีไม่เหมือนเมื่อมาใหม่ๆแล้วพักอยู่ที่สถานีตำรวจหรอกค่ะ มันเร่งเร้าให้ความกระหายของเสือร้ายทวียิ่งขึ้น ทำยังไงเนาะฉันจะหาที่พักที่ไหนสักแห่งแล้วแม่พริ้งพามาหาสักหน่อยจะพามาได้ไหม ฉันคิดว่าได้ก็ที่โรงสีไม่ได้เหรอคะ อื้อเฉาประเดี๋ยวอีพวกปากปลาร้าของเราไปกระทบกระเทือนเข้าหน่อยจะเกิดชวดกันขึ้น งั้นก็ที่เรือนไม้หลังเล็กปากประตูนั่นหรอคะ เรือนไม้หลังนั้นเป็นเรือนหลังเล็กมีห้องเดียวมีระเบียงหน้าและหลังระเบียงหน้ามีคนผ่านไปมาเสมอส่วนมากเป็นพวกคนงานโรงสีส่วนระเบียงหลังติดกับรั้วสังกะสีมีรั้วต้นไม้ทอดออกไปเฟื่องฟ้าออกดอกอลามพราวไปทั้งต้นเรือนหลังนั้นเป็นเรือนสำหรับผู้หญิงที่มาหาเขาเป็นการชั่วคราว ฮงมองดูเรือนหลังนั้นอย่างไม่แน่ใจว่าพิมพ์จะมาหาเขาที่นั่นได้หรือไม่ตัวเขาอยากให้มาแต่เขาเกรงว่าหล่อนจะไม่มา มันจะมาเหรอเขาถามอย่างไม่แน่ใจ ถ้าฉันชวนมาเขาอาจจะมา ถ้าแม่พริ้งพามาได้ฉันให้พันบาทให้จริงๆสาบานให้ก็ได้ อ๋อถ้าอย่างนั้นล่ะก็เป็นหวานฉันราคาเท่าแก่เตรียมไว้เถอะค่ะพันบาทพรุ่งนี้ฉันไปหาเขาแต่เช้าเลยทีเดียว การรับรองอย่างแข็งขันเช่นนั้นทำให้ฮงศรัทธาแม่พริ้งมากยิ่งขึ้นความจริงยามนั้นเขามีความเร่าร้อนในเพศตรงกันข้ามน้อยลงไปเพราะว่าเขามีจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งมาบรรเทาความกัดกลุ่มเขาลงไปความปรารถนาของมนุษย์เท่านั้นแม้ว่ามันจะกว้างขวางสุดแสนไกลอย่างไร้ขอบเขตก็ยังมีศีลธรรมคอยเหนี่ยวรั้งไม่ให้ต้องเตลิดออกนอกลู่นอกทางกระทั่งประกอบกรรมอันชั่วเพื่อบรรลุความปรารถนานั้นแต่สำหรับนายหงความปรารถนาทางกามารมณ์ไม่แตกต่างกับหินที่พอกหนุนพูนอย่างหนาแน่นนับวันจะพอกพูนทวียิ่งขึ้นไม่มีวันลดน้อยถอยลง การสูญเสียสามีไปด้วยการเป็นพิรุธชวนให้คิดไปในทางร้ายทำให้พี่น้องสองเมียของนายนาคต้องบ่ายหน้าเข้ามาหานายหงเพื่อขอความช่วยเหลือโดยคิดว่าลำพังตัวเขากับพวกพ้องนายนาคผู้ผัวคงไม่มีทางสืบสวนได้ถึงอย่างไรต้องเปลืองรายจ่ายอยู่ไม่น้อย นายหงเป็นลูกพี่นายนาคเป็นผู้จงรักภักดีต่อนายหงผู้เป็นลูกพี่และนายนาคก็เป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากนายหงสารพัดอย่าง ความจริงสองพี่น้องก็คิดถูกเพราะนายหงมีความกัดกลุ่มมากที่คนสำคัญของตนทั้งสองคนจู่ๆหายไปอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเวลายิ่งผ่านไปก็เป็นที่รู้แล้วว่าทางการยังทำอะไรนายหงไม่ได้ข่าวนี้แพร่ไปทั่วเมืองหากคนทั้งสองซุ่มซ่อนอยู่ก็สมควรแล้วที่จะเผยโฉมออกมาแต่นี่ก็ยังเงียบหายไป เมื่อสองเมียของนายนาคมาหานายหงนายหงก็เล่าให้ฟังว่าตนมีความห่วงใยนายนาคมากเรื่องนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจได้สั่งให้ลูกน้องทั่วสารทิศออกสืบให้แน่ชัดว่าคนทั้งสองอยู่ที่ใดทั้งนี้เรื่องความหมดเปลืองนั้นไม่ได้นึกถึงทั้งที่พูดถึงเรื่องความห่วงใยนายนาคสายตานายหงก็วาววามทุกคราวไปเมื่อมองไปยังเมียน้อยนายนาคที่เพิ่งได้มาใหม่ๆสายตาคู่นั้นสำแดงความปรารถนาอย่างเด่นชัด เมียน้อยในนาคเป็นผู้ที่มีทรวดทรงองค์เอวอย่างที่เด็กหนุ่มชาวเมืองสิงห์พอใจจะเรียกว่าอวบและยวนใจตั้งแต่กระพุ้มอกและตะโพกทั้งใบหูก็บอกถึงอุปนิสัยใจคอในเรื่องชู้สาวว่าว่องไวเอาการอยู่ นางผู้เป็นพี่ไม่ได้สนใจสายตาเถ้าแก่ใหญ่จะมีความมุ่งหมายอย่างไรเพราะมัวแต่ห่วงผัวถ้อยคำที่เจรจาก็เต็มไปด้วยความทุกข์ร้อนบางคราวน้ำตาไหลแต่หลิวมองสายตาเถ้าแก่ด้วยความสงสัยชงนและในที่สุดหล่อนก็ยิ้มละไมเมื่อนึกได้ว่าผู้หญิงคนใดก็ตามถ้าเถ้าแก่ท่านชอบทองเป็นพราวตัวแต่ก่อนนี้หลิวไม่มีทางจะชอบนายหงแต่เดี๋ยวนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องเพชรทองและเงิน